ว้าว ปลาตะเพียนแสนน่ารัก นกสุดสวย งูก็มีด้วย ตั๊กกะแตนก็มา มดก็ยังมี เชื่อไหมคะ ของเล่นทั้งหมดนี้จักสานโดยคุณตาวัย 77 ปี
ประมาณ 17-18 ปี ช่วงนั้นก็เอาแค่ของใช้ในครัวเรือนก่อนเช่นพวกเข่งพวกกระบุงพวกตะกร้าไม่ต้องไปซื้อเขา หมอโรงพยาบาลพัฒนาเนี่ยผมจะเคยทำของพวกนี้ไปฝากตอนนี้เขาหมอที่คนรักษาผมประจำเขาถามว่าทำไอ้กระติบใส่เข้าได้ไหมบอกว่าไม่ได้อะ เขาบอกว่าให้ลูกหลานเล่นโทรศัพท์เป็นให้เปิดดูตามโทรศัพท์กลับมาบ้านก็ให้หลานเนี่ยเปิดดูแล้วก็ผมก็ทำแล้วผมก็ไปให้เขาแต่นี้เขาก็อยากได้ชิ้นเล็กๆแล้วก็ประยุกต์เรื่อยขึ้นมาทำให้เล็กให้ลงให้ได้แล้วก็จะไปทำเป็นพวกต่างหูทำเป็นพวงกุญแจ เนี่ยอย่างนี้
ของเล่นที่คุณตาสานทำจากใบตาลนำมาตากจนแห้ง โดยใช้เทคนิคนำใบตาลแช่น้ำเพื่อให้ใบนิ่มจึงง่ายต่อการขึ้นรูปเป็นลวดลายต่างๆ ปัจจุบันบ้านของคุณตาเป็นห้องเรียนวิชาจักสาน นักท่องเที่ยวที่สนใจสามารถติดต่อขอเข้าไปเรียนรู้ได้ และความพิเศษในการจักสานของคุณตาอยู่ที่การนำเครื่องใช้ของชุมชนในอดีตไม่ว่าจะเป็น ข้อง สุ่ม ไซ ตะกร้า ขนาดมหึมา นำมาจักสานย่อส่วนจนมีขนาดเล็กจิ๋วเท่านี้ เพื่อนำไปทำเป็นสินค้าและของที่ระลึกให้กับนักท่องเที่ยวที่สนใจอยากอุดหนุนสินค้าชุมชน
การลวดลายนี่คือเล็กๆเนี่ยเราจะดัดหารูปให้มันเหมาะหูเหมาะตาทำยังไงถึงจะเหมาะตาเราว่าสวยแล้วเขาจะว่าสวยไหมเราทำแล้วเนี่ยเราให้คนที่เขามาสั่งเราดูว่าเนี่ยปั่นนี้พอใช้ได้หรือยังถ้าว่ายังเราก็ถามเขาลองติชมมาดูซิว่าตรงนั้นให้ทำรูปนั้นตรงนี้ติชมมาที่ให้ทำรูปไหนยังไง แล้วก็มาปรับปรุงใหม่ทำใหม่ มีรายได้ด้วยได้เป็นหลายๆพันเหมือนกันเขามารับบางที 7,000 8,000 แต่ไม่ใช่ว่าวันเดียวได้ขนาดนั้นนะหมายถึงว่าเราก็จะต้องกว่าจะได้แต่ละชิ้นแต่ได้ขนาดนั้นก็ภูมิใจเราก็ภูมิใจว่าเราทำของอย่างนี้ก็ยังเลี้ยงตัวได้
ปัจจุบันมีสินค้าพวงกุญแจใบตาลหลากแบบหลากลายยังไม่พอ มีการต่อยอดเป็นสินค้าต่างหูจากใบตาลอีกด้วย ดูสิคะ ทุกลายมีความน่ารัก ตะมุตะมิ ใส่แล้วบอกเลยว่ากิ๊บเก๋เท่ไม่ซ้ำใคร
ดีใจจัง รู้สึกว่าดีใจว่าไอ้ของพวกนี้ไม่น่าที่ว่าจะมายืดยาวถึงในทุกปัจจุบันนี้ แล้วก็เลี้ยงชีวิตได้ แล้วก็คนหลังๆเขาก็ได้เห็นว่าของชิ้นนี้ยังมีอยู่
และถ้าคุณอยากอุดหนุนสินค้าชุมชน สอบถามรายละเอียดได้ที่ Facebook ชุมชนวัฒนธรรม ไทยเบิงบ้านโคกสลุง 084-978-6782